ลูกจงจำไว้นะ แม่คนนี้อยากให้ลูกมีหัวใจที่เข้มแข็ง อย่าให้ใครมาทำร้ายหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ของแม่ได้ เพราะทุกครั้งที่ลูกเจ็บแม่คนนี้ก็เจ็บด้วยเช่นกัน แต่แม่ทำได้เพียงแค่อยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจเจ้าเท่านั้น และหากวันไหนที่ลูกรู้สึกเหนื่อย หรือท้อ แม่อยากให้เจ้าจำ15 ข้อนี้ไว้ให้ดี เพราะมันจะช่วยเตือนใจลูกของแม่ในวันที่อ่อนแอและไร้กำลังใจ ข้อที่ 1 คนเราต่างก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป ลูกไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ และมีเพียงลูกเท่านั้นที่สามารถควบคุมตัวลูกเองได้ ลูกจงเคารพการตัดสินใจของคนอื่น และเคารพการตัดสินใจของตนเองด้วยเช่นกัน 2. ลูกจงรักตัวเองให้เป็น ดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าลืมว่าร่างกายนี้มีเพียงร่างเดียวเท่านั้น ลูกไม่สามารถหามาทดแทน หรือซื้อมันมาใหม่ได้อีก